ก็จะเป็นบรรยากาศหลังบ้านนะจ๊ะ
ต่อแล้วต่อแล้ว
ตอดแล้วจ้ะ เราต้องเบาๆ เดี๋ยวหลัวจ้ะ จุดเราหนึ่งจุดแรกอยู่ตรงนี้นะ
วันวัน
Morning.
Good morning
โอ้อะไร
I have the big fish.
<laughs> ตื่นเต้นนะดู นั่นแหละใหญ่สุดแล้วปลาตะเพียน
โอ้โห
เห็นปะน่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
อยู่ในนั้นน่ะ ลงแล้ว
โดดปะ มันโดดนะจิ <coughs> มันผุดอยู่ มันผุด มาจ้า
ใช่
มาแล้ว พี่เขยมาแล้ว
อ๋อได้แค่ได้สักตัวหนึ่งปลาตะเพียน
Oh, thank you.
โทร โทรหาเมียใหญ่เลยโทรไม่ได้ไม่มีไฟฟ้า <laughs> ตลกมากเลยอ่ะ
ได้เหรอ
ได้ปลาตะเพียน
แล้วปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนเก่งอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวไปหาเบ็ดไอ้นั่นดีกว่าไอ้เบ็ดไอ้คันยาวๆตกได้ปะ
ถ้าทางมันจะไม่ไปไหนแล้วพี่จะมานั่งตกเบ็ดอยู่เนี่ยแหละ
ได้มุมได้มุมชอบ
นั่น น้ำตกปลาอยู่
<laughs> อยู่ริม
เอา
ริม
ทะเล
โต๊ะไม้มาวางนี่ดีกว่าพี่
ตลิ่ง
ไอ้โต๊ะไม้
นี่
โอ้
ที่นั่ง
ผัวเพิ่งจะเดินมาทิ้งใจเขาอีกแล้วชิบหาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพ่อ ไอ้เด้งดึงก็เด้งดึงเลย นั่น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  เอาแล้ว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 ได้แล้วน่ะดึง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 
โอ้ยอย่าเสียงดัง
ดึงดึงเฮ้ย
ไม่ได้มันตอดเฉย
เฮ้ยมันตอด
เหรอ
คุณลอกดาว คุณลอกดาวมากนะ
เดี๋ยวพี่จิ้มเต้
ก็ไหนนี่ของน้าเหรอ
จ้ะ กินได้นะไม่ไม่ได้ค่อยหวานหรอก
ขอชิมหน่อยนะ
ไอ้ตัวเล็กเนี่ยมันมัน
วางมันจะอันนี้จิ้มเลยก่อน
มันไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะ
ได้ยิน
ตอนนี้เขายังไม่ปล่อยน้ำนะ น้ำยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ
แต่เดี๋ยวได้แล้วเริ่มแล้ว
โน่นทุ่นสาจ๋า
ขึ้นขึ้นเท่าเดิม
ตอนนี้
ขึ้นกว่าเดิมเนาะพี่จิ้มเนี่ย ดูน้ำ
เพราะว่ามันเลยตอขึ้นมาแล้วแหละว่าวันมันเป็นตอลำไร
ใช่
อืม ข้างบนน้ำมันจะท่วมเนาะ
พอได้ทีดีก็เอาใหญ่เลยดิ
โอ้โห ไม่ไปไหนจิ ชวนกินข้าวก็ไม่กิน นางเพลิน สวตกป่า เห็นข้างๆ เห็นตะพุงอะ สว
เด็กอาบน้ำ
สวชอบตกปลา
บอดอาบน้ำเหรอแล้วมันจะ
<laughs>
ยัง ถ้าอาบแล้วมันก็จะเย็น
อาบยัง
อาบน้ำ
ปกติจะทำกับข้าวเสร็จแล้วก็จะออกมา
นักการอาบยัง นะ
พี่ว่านะมันอาบแต่เช้าแล้ว
ตื่นมามันก็อาบแล้ว
อือหือ ดูท่าสิ ไม่กินข้าวกินน้ำ เฝ้าเบ็ด
เออไม่เอาน้ำเอาน้ำแข็งเอาโคนให้
เฝ้าเบ็ดตกปลา
เรื่องก็ได้แบบเวลามันทำอะไรมันต้องทำจริงจัง
จริงจัง ชวนไปไหนก็ไม่ไปนะทุกคนมันไม่ไปแล้วอะ
จริงจังแค่ไหน
สาวบอกได้มุมแล้ว มุมตกปลานะ
จริงจังมากพอหรือยัง
ยัง <laughs> จะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ
จริงใจแค่ไหน จริงจังมากพอหรือ
เอ้ยผีเสื้อมันสีสวยนะ มันเป็นสีเหลืองกับสีเขียวนะ
อะไร
ผีเสื้อ
ใครของบีม
อะไรนะ
เสื้อมันสวยดี
เดี๋ยวอีกคันนึงให้พี่หน่อย
ย้ายโต๊ะไม้ขึ้นมานี่ดีกว่าเลย ย้ายโต๊ะไม้ลงมานั่งนี่ดีกว่า
เนี่ยถุงเสื้อนี่อยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย ถุงเสื้อตัวถือติดของ ลูกค้า
ได้ว่าย้ายโต๊ะไม้ที่นั่งกินข้าวมาไว้นี่
อ๋อ ต้นไม้เหรอ
เออ เดี๋ยวค่อยย้ายพูดถึง ลมเย็น
น้ำท่วมมันไม่ไม้ไม่ลอยไปกับน้ำเหรอ
ๆโอ้ยไม่ท่วมหรอก
ไม่เห็นเลยนะ
น้ำมาก็ยกขึ้นบ้านไง
เอาแม่เอามาไม่ได้ค่ะเดี๋ยวน้ำท่วมหนักกว่าปีห้าสี่หนักกว่าปีห้าสี่กับน้ำมอเตอร์เวย์แล้วมาท่วม
อืม ไปวางไว้ข้างบนนี้
Danke bitte danke ขอบคุณทุกคน ข้อความมันไม่ขึ้นเนอะ นี่คือนักตกปลาระดับชาติ <laughs> นี่คือนักตกปลาระดับชาติของเรานะ อากาศดีดี อยู่กับต้นไผ่นะมันจะเย็นนะ บ้านริมริมน้ำต้นไผ่ เสียงน้ำพุข้างหลังดังติ๊ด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 เย็นสบาย
ได้ไหม ได้ไหม
แล้วนั่นนะเหมือนตอด ปลาเอาติดหญ้า
ผียากผียาก
ตอนนี้น้ำยังไม่มานะเฝ้าระวังน้ำเลย ช่วงช่วงบ่ายๆเย็นๆเขาจะปล่อยน้ำจากฝั่งเหนือลงมา ดูว่าน้ำจะท่วมเปล่า
ไม่หิวข้าวหิวปลาเลยเหรอ
ไม่หิว ฮีบอกฮีไม่กินข้าวฮีจะตกปลา รู้สึกจะทำบาปขึ้นนะหลัววันเนี้ย ทำบาปขึ้น มันตั้งกล้องไม่ได้อะ
ไปอาบน้ำมัน เหนื่อย
เป็นเพลียถ้าไม่อาบน้ำ โอ้ยโทรศัพท์ร้อนมากอะ
ถูกยาก
เราจะไปกันกี่โมงอะพี่ผา
ไม่รู้ว่าฉันเหนื่อยจังเลยอ่ะฉันเจ็บหน้าอกไม่หายเลย แป๊บแป๊บแป๊บ ฉันหายใจไม่สุดหายใจฉันเจ็บแป๊บเลยจ้ะ
เจ็บเลยใช่ปะ
อืมมันเต้น อืม มาตอดให้ติดใจไงถึงไม่กินข้าวกินปลาเลย อืมอืมอืมโอ๊ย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 
ได้เปล่าอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกำลังกำลังกำลัง กำลังยื้อกำลังยื้อเหยื่อ บอดดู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 
นี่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 กำลัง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 ละเอ้ยอันนี้เหมือนมันจมเลย นอนนอนทุ่นอยู่นนนี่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 กำลังละกำลังละ <laughs> คุณหลอกดาวหรือเปล่า เหมือนปลากำลังจะติดนะ
ยังอยู่
<coughs> ยังยังตอดตอดอยู่ตอดตอดอยู่
มันหลอกกินกุ้ง
มันหลอกกิน มันหลอกกินเหยื่อ ใช้ผักตบอันนี้ที่เขาเอาไปทำสารเสื่อนะ
จริงๆก็ทำทุนได้
เงียบละนิ่งละนิ่งละ นกอยู่เนี่ยเยอะมาก ทั้งนกไอ้กระยางนกอะไรนะนู่นน่ะ เดี๋ยวนะ ชอบบรรยากาศบ้านสวนมันดี
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่เหรอใช่เหรอใช่เหรอ
เหยื่อหมดแล้ว
น่าจะตอดเหยื่อหมดแล้วปะ
Mhm.
<laughs> โดนเหยื่อกินหมดแล้ว
Du machst das nicht gut fest.
<laughs> คุณหลอกอีกแล้ว โดนปลาหลอก
Nichts zum Füttern hier. Brauchen wir Hähnchen oder so.
โอเค
Oder nochmal oder Garnele.
ไอ้ถ้าตับอ่ะมันจะมันจะแน่นหน่อยไงเดี๋ยวโอ้ย
Ordentlich festmachen.
มันจะเข้าตาเมียเลย
Und klein, so dass sie richtig schlucken müssen.
อืมก่อนหน้านี้เมียทำเล็กๆไง
นี่เหลือจะพาไปซื้อเบ็ดใหม่แล้วนะ
ใจเย็นนะจ๊ะผัวจ๋าเมียทำให้นะคะ
ไม่ไปสกายบอยไปหาซื้อเบ็ดแล้วล่ะ
จะ
Was das jetzt Leber oder?
เล็บอ่ะ จะไปสกายวอล์กไม่ไปละตกปลาจ้ะความสุขของฮีค่ะ จากบ้านไปสกายวอล์กกี่ชั่วโมงเอ่อกิโลหกสิบกิโลเนาะ
ไม่ไกลอะ
มันไม่ถึงชั่วโมง
วิ่งไม่ถึงชั่วโมงหรอกมันนอก
บ้านนอกน้องบ้านนอก in the land country ไอโซไซตี้เพียงเตาพิซตี้คาว
รูดรูด
จุดยัง จุดยัง
ยังไม่ตุ้ยังไม่ตุ้
จุดยัง
คุณหลอกดาว
โน่นโน่นโน่นคุณหลอกดาวอีกหรือเปล่า อันนี้เราเปลี่ยนเหยื่อแล้วนะคะมันเราใช้ตับตับไก่ เมื่อวานเนี่ยงูน้ำมันมันลอยมาใช่ปะ
เจนบอก พี่ซื้อกุ้ง
เหมือนเราตกปลาอยู่แล้วปลามันเยอะนะตรงนี้มันผุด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 แล้ว
กุ้งขีดละยี่สิบห้าบาทไปตกปลาได้ไหมบอกเลย
มันจะมาแย่งปลาเราอะ <laughs> ตลกมาก
บอกว่าแค่สี่ตัวนะ
Schmetterling ยิงโนตเธอตื่นเช้าจังเลยอ่ะ
สอง
สวัสดีจ้า
นาที
เฮ้ยเขาใส่เสื้อตรงไหนวะตอนนี้ฉันลืมแล้วเนี่ย
Voll.
เขากดใส่เสื้อยังไงวะ ทางนี้เพิ่งเช้าใช่ตรงนี้มัน เอ้า ตอนนี้มันบ่ายสามโมงแล้วเหรอ
บ่ายบ่าย
จะสี่โมงแล้วเนี่ย
สี่โมงอะไรเที่ยงกว่า
อ๋อจะบ่ายโมงแล้วเหรอ เหรอโอเค
ช่างเพิ่งจะกินข้าว
เฮ้ยเราดูนาฬิกาผิด ยิงโน้ตกินอะไรอ่ะ พามานั่งตกปลาโน้ตกาแฟเหรอ น้ำมะพร้าวปั่นสาว บรรยากาศดีปะ ฉันไม่ให้ดูหรอกคนตกปลา โน้ตมาอยู่บ้านบังกะโล
ไม่ต้องถ่ายเจ้าของบังกะโลแล้ว
นุชบอกว่าสวัสดีทุกคนที่บ้านพี่ฝนเด้อคนโคราช นุช นุชอยู่อำเภอพิมาย
สงสัยสน สนสนใจบังกะโลมาเด้อ
นุชพี่สาวถามว่าสนใจบังกะโลมาเลยแต่ยังไม่เสร็จเด้อมันเป็นบ้านริมน้ำมันล่ะตรงนี้ เราจะให้ดูนะ อ๋อช่างช่างข้าวเสร็จแล้วแหละ ห้องน้ำเสร็จแล้วเหลือทาสีเหลือทาสี หลังหลังนู้นเสร็จแล้วหลังนู้นเสร็จแล้วหลังนู้นเสร็จแล้ว มีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยตอนนี้กำลังเปิด <laughs> สระว่ายน้ำส่วนตัวนะ รอด ไหม สามสิบสององศาจะเธอ ดูดูพี่เขยเธอนั่งตกปลา นั่งได้มุมละ เออเนี่ยมีแต่ละกอหนวดเอ้ยพี่อยากเก็บละกอไปผ่าบาดเองดูมันดกขึ้นใจ ทั้งขาทั้งขาทั้งพริก ทั้งพริกทั้งไอเห็นแล้วสะออนพอมาถึงก็ไม่ได้กินดอกเคย มะเขือเนาะ ยิบเอาเด้อเอาจากลูก